วันนี้ก็กราบขอบคุณคุณแม่นะ Love Island มากๆเลยนะที่ท่านเมตตา 1,000 คะแนนนะก็ขอให้คุณแม่นะคะมีความสุขความเจริญนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนานะนำนำรวยๆยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะคุณแม่จ๋าสาธุบุญด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ค่ะป้อนให้คุณแม่ทั้งหมด24ตะกร้านะคะคุณแม่จ๋าก็
2
จะแบ่งให้เป็นสีสาวเลยนะเพราะว่าตอนนี้สีสาวของเราก็น้ำท่วมนะคะคุณแม่จ๋า
4 6
จะได้สมทบคะแนนค่าต้นสับปะรดแล้วก็ค่าอาหารให้สีสาวของเราด้วยนะ กราบขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะก็จะป้อนให้เชือกละ6ตะกร้านะคะคุณแม่จ๋า
6 5 4
นี่นะอันนี้ก็จะเป็นพังคำคูณนะคะคุณแม่จ๋า ค่ะกราบขอบคุณคุณแม่ Love Island มากๆเลยนะที่แม่เมตตานะครอบครัวพังคำคูณของเรานะแล้วก็สีสาวด้วยนะคะคุณแม่จ๋า ทางนู้นก็จะเป็นคุณยายโมแลนะ ยายโมแลแล้วก็น้องปุ้ยนะคะคุณแม่จ๋าแล้วก็ คุณยายขวัญเมืองนะอยู่ข้างหลังนะตอนนี้สีสาวของเราก็ได้ทานผลไม้ของคุณแม่ Love Island แล้วนะคะคุณแม่จ๋า สาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ